SABOTEUR เพื่อนรักนักขุดทอง เดียว
ทองอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ก็สามคนนะครับว่าทัวร์
กูอยู่ผิดฝั่ง
ไม่ใช่ กูแพ้ก็ได้แต่กูรำคาญ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับและนี่คือรายการ
บอร์ดเกมไนท์
แนะนำแขกพิเศษก่อนครับต้อนรับพี่ๆจากฮิวี
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
จ้า
นัทฮิวีนะคะ
มิกฮิวีนะคะ
เอไซฮิวีค่ะ
ตัวฮิวีค่ะ
และเกมที่เราจะเล่นในวันนี้ครับมีชื่อเกมว่า SABOTEUR หรือชื่อภาษาไทยว่าเพื่อนรักนักขุดทอง
บูลลี่หรือเปล่าชื่อเกมอ่ะ
ทำไมฮะ
นักขุดทอง
นักขุดทองจริง
เสือของน้อย
มันขุดทองจริงๆครับเพราะว่าเราจะเป็นเหล่าคนแคระนี่แหละแล้วก็ขุดทองกันแต่บางคนก็จะเป็นตัวหักหลังเรียกว่า SABOTEUR SABOTEUR นั้นมีหน้าที่ทำยังไงก็ได้ให้คนแคระไปไม่ถึงทองแค่นั้นเองนะครับส่วนคนแคระพยายามทำยังไงก็ได้ขุดไปหาทองให้เจอซ่อนอยู่1ใน3ใบนั้นนะครับผมอธิบายกติกาไวๆนะวันนี้เราเล่น8คนนะครับดังนั้นแล้วการบทบาทที่แจกไปมันจะมี SABOTEUR อยู่3ใบกับคนแคระธรรมดา6ใบ งงใช่ไหมครับทำไมมี9ใบแต่เล่น8คนเพราะ1ใบถูกเอาออกไปแล้วดังนั้นในนี้อาจจะมี SABOTEUR 2คนหรือ3คนผมไม่รู้
ว้ายากจังเลยยา
ดังนั้นแล้วครับเพื่อเช็คอีกหนึ่งครั้งดูบทบาทของตัวเองครับเชิญ
ครับ
หนูเป็น SABOTEUR
แดง
หมวกแดงหมวกแดง
มีภาษาอังกฤษข้างบนเปล่า
ภาษาจีน
เฉียวฉอ แม่งสายปลอมอันนั้นแล้วแม่งมีจริงด้วย
SABOTEUR จริงคุณผู้ชมกติกานั้นไม่ยากแต่ถ้าเกิดว่าดูแบบไวๆคุณไปดูเทปก่อนหน้านี้ ไปดูย้อนกติกาตอนนั้นมีตำรวจคนหนึ่งอธิบายไว้ดี
ครับผมได้เลยค่ะ
EP 6ใช่ไปย้อนดูอ่ะกดตัวไอข้างบนนี้ก็ได้นะครับผม
ครับ
ดังนั้นแล้วเริ่มเลยไหมล่ะ
เริ่ม
ตั้งชื่อก่อนดีวะ
เย็ดเคโคตรเอา
เริ่มจากใครก่อนดีล่ะ
พี่โต
เอามา
ตรงเลย
นักขุดตรงคงถึงทอง
นักขุดสาวกินงูเรียบด่วน
ที่อื่นไม่กิน
กิน
ช้อนเรียบด่วน
กินงูเรียบด่วน
แปลว่าบ้านอยู่แถวๆนี้ลาดพร้าว71แล้วแน่ๆเลย
ผมคนแคระคังคันที่ไข่
สวัสดีค่ะหนูนักขุดตุ้งติ้งชอบกินหมูปิ้งตอนเช้า
วัดนักขุดขยี้จุดปิ๊ง
เอาไปเยอะ
นักขุดนัดเจอทางลัดแน่นอน โอเคแห้ง แป้ง แป้ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเพื่อนเขาช่วย
เอาละเอาละนักขุดเป้ยเฮ้ยไม่เจอทอง
เยี่ยมจัดเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคน support
อีนี่เขาบอกว่าชื่อเขาเนี่ยอีดอกต้องขวดร้อนลั่นประตู
หรอ
ปิดท้ายส่งแบบใหญ่
นักขุดรวยอำนวยหัวขาด ฝั่งเราเป็นฝั่งเงียบอยู่แล้ว
เมื่อสามคนจะ SABOTEUR
ใช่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 
มาดิ ตัดกูอยู่ผิดฝั่ง
ใครเริ่มก่อนอ้าวกติกาไม่ได้บอกโอน้อยออกเลยนะกัน
โอ้โห
คนแรกครับ สาม
คน
สามคน
สามคน
โอน้อยออก
เอาโอน้อย
โอน้อยออกอีกทีครับ
ออกคนแรก
ออกคนแรก
กู
วนซ้ายตามกติกาบอร์ดเกมโลก
ถูกต้องครับ
โอเคค่ะ
ได้เลย รีบไปหาทองดีกว่า
รีบไปเลยพุ่งไปเลย
เปิดแบบเลยดีกว่า ไหนอะไรดีอะไรดี
เลือกเลยเลือกเลย
รู้คนเดียวไม่ต้องบอก
ดูคนเดียวไม่ต้องบอกใครนะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
อันนี้อะไร หินอันนี้หินอันนี้หิน
ผมตรวจต่อเลย มาดูว่าคุณตูเขาจะตอแหลหรือเปล่า
เฮ้ยใจเพื่อนเหรอ
เอาไปนี้
รอ
คุณต้องเชื่อสิ
หี
จริงเหรอ
จริงครับ
ไปที่พี่แคร์
แคร์ลุยไป
ดูไหม
มีเปล่ามีดูเปล่า
สิเอ๊ะมันยังไงนะ
อะไรไม่รู้เนี่ยมันเข็นไม่ไปเลยพี่นัทช่วยดูหน่อยสิ
เอาเลยเหรอ
ยังไม่ได้เล่นเลย งงว่ามันจะแกล้งให้เราแบบไม่ได้เล่นทำไมเพื่ออะไร
คือพี่นัทเนี่ยเขาใส่วิกแล้วเขาก็ขนตางอนดิฉันเคยดูละครเรื่องนักฆ่าขนตางอนแล้วรู้สึกว่าเขาคบไม่ได้เขาน่าจะเป็นตัวโกงของเกมนี้เราเลยต้องสกัดดาวรุ่งให้ไวที่สุด
นี่เปิดเผยตัวตนคนดีไปเลยดีกว่า
ทีนี้ของพี่นัทเนี่ยติดรถเข็นพังอยู่ดังนั้นต้องซ่อมรถเข็นก่อนถึงจะขุดทางได้
ไม่มีค่ะ
ไม่ได้
ใช่
ความมันออกจากเกมไป
เยแคร์ไปนี้ทำเพื่อนกูดอกไฟดับไปก่อน
สรุปว่าคนดีหมดเลย
เขาเลี้ยวออกไปทางนี้
ไม่ได้นี้
ไม่ได้
อันนี้ก็ได้
อันนี้ไหม
เอาขึ้นบนนะโอเค
อ่ะยาวๆไปเพื่อน
ตรงกลางตรงกลาง
ไป
ไปไหน
ยาวยาว
ผม ดูอีกใบ
อย่าบอกนะว่าคุณจะดู
ใบกลางเลย ถ้าใบนี้หินอีกแสดงว่าอันนี้ทองแน่ๆ
อะไรเนี่ย
อันนี้ก็หินไงหินสอง
มันหินสองใช่ไหม
มีหินสองมีทองใบเดียว
ทองอยู่นี่เอาไปเลย
ไม่เชื่อกูขอดูเลย
ถ้ามันเป็นหินแสดงว่ามึงตอแหล
ดูให้ดูให้ดูให้
ดู
เฮ้ย
เป็นไงวะ
เพชร
ทอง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 เปล่า
ทองอยู่ไหนวะเนี่ยแม่งเป็นเพชร
เอาแล้วไง
เล่นกับใครวะเนี่ย
หมดแล้วไงไอ้แขกไว้จำได้ปะเนี่ย
เป็นทอง
เรียกพวกเดียวกันพวกเดียว
อันไหนทอง
นี่
ลุยไปเลย
เลี้ยวเลย
เลี้ยวมาเลย
เฮ้ยเอาไปเล่นไปตอนนี้ขึ้นมา4ใบแล้วนะ
อีก3ใบถึงแล้วนะ
อีก3ใบถึงเลยถูกต้อง
ว้าย
อันนี้นะทิ้งให้อีกแล้ว
เล่นไม่ได้อีกแล้วเหรอ
ทิ้งส่งให้โยเลยครับ ตอนนี้เท่ากับว่าตอนนี้มี2คนที่ขุดไม่ได้นะคือพี่แคร์ตะเกียงพังของพี่นัทนี่รถเข็นพัง
พี่วัดดับไฟก่อน
ดับไฟ
เฮ้ยไออีเป้ย
เป้ยอ่ะ
มีพิรุธแล้ว
รู้แล้วอะไรวะพี่มาแกล้งเพื่อนหนู
รู้แล้ว
แกล้งอะไรอะไรยังไม่ทำอะไรเลยปิดไฟอย่างเดียว
ถ้าที่จำได้ยังไม่ทำอะไรเลย
โอ้ไม่ถูกว่ะก่อนแล้ว
ต่อมา
นี่
นี่เลยนะเอาละ
เอาก็มันอยู่อันนี้ไม่ใช่หรอ
ไม่แต่อย่างนี้มันลงมาได้มาก
แต่ข้างบนต่อได้
ได้เอาข้างบน
อันนี้นะ
ยาวๆไปดิเพื่อนละ
ช่วยพี่นัทดีกว่า
นึกว่าเกมจบโดยที่กูไม่ได้เล่นเลย
ป้อง
แต่ทีนี้อย่างนี้ถือว่าถึงดังนั้นต้องเปิดใบกลางก่อน
อันนี้หินอยู่แล้ว
ทีนี้ตามกติกาครับถ้าเกิดว่าเป็นหินต่อให้ทางมันไปได้ต้องต่อ
เฮ้ยอีกใบเดียวก็ถึงอันนี้
นี่ไปถึงเลย
ตามพี่แคร์ถูกต้องนะ
ใช่ค่ะ
เนื่องจากว่าติดดับไฟอยู่
ก็ต้องทิ้งเปล่า
งั้นทิ้งแล้วกัน
ทิ้งหนึ่งใบ
หรือถ้าเกิดว่าสามารถแกล้งคนอื่นได้ก็แกล้งได้ถ้าต้องการ
ไม่แกล้งไม่แกล้ง
อะไรพี่ไหม
อะไรกัน แล้วกูช่วยเขาทำให้เขาโอ๊ย
ดีนะต้องเป็นฉันที่ช่วย แกล้งซีน
ลงไปก่อนได้ไหม
ไอ้นี้ได้เพราะว่าซ่อมตะเกียง ตะเกียงพังซ่อมตะเกียงโอเคช่วยตัวเองเรียบร้อย
เราถามคำเดียว
ว่า
จบยัง
เอ้าเราคนดีก็ต้องอยากจบอยู่แล้ว
อยากจบยัง
เพิ่งได้เล่นน่ะแล้วแต่
เฮ้ยแต่พี่นัทเขามองในแง่ดีถ้าพี่เป็นคนดี
อาจจะโดนหลอกก็ได้นะอันนี้อาจจะไม่ใช่ทอง
เป็นทองพี่นัท
ดูตาผมดิ ตาผมดิ เนี่ยตาผมไม่เคยโกหกใครนะ
จริงๆจะมีไพ่ช่วยไอ้แคทด้วยนะฉันไม่ช่วย เพราะว่ามันมาแกล้งฉัน แล้วก็ฉันเหมือนนางเอกที่แบบพอฉันเล่นทีเดียวปุ๊บชนะเลย มาถึงแล้วค่ะ
เปิดเช็คดูถ้าใบนี้เป็นทองคนแพ้ชนะเลยและมันคือ
ถ้าใบนี้หินอีกแสดงว่าอันนี้ทองแน่ๆทองอยู่นี่เอาไปเลย
ไม่เชื่อกูขอดูเลยเฮ้ย
เป็นไงวะ
เพชร
ทองไอ้แขกไว้จำได้ปะเนี่ย
เป็นทอง
ฮะ
ตาเดียวจะชนะเลย
ขุดก็ไม่ได้ขุดโดนพังของตั้งแต่ต้นเกมพอได้ใช้ปุ๊บปุ้งเจอทองเลย
พี่แคร์ไม่ให้มันไม่งั้นกูปิดทางไว้ได้
อันนี้ซาโบอ้าวเพราะฉะนั้นผมสรุปก่อนนะคนแค่ชนะครับ
ไม่ต้องแคบเลยอีเวน
โบเปิดตัวอยู่
ใครคนนึง
กูเอง
นั่นไงว่าไอ้หนู
แล้วพี่ว่าไปช่วยเขาต่อทางทำไมวะ
ฉันเล่นตาเดียวจบชนะเลยพี่วัดนั่งอยู่ข้างๆตอนแรกเรานึกว่าแบบเขาน่าจะแบบเป็นผู้ใหญ่ที่พึ่งพาได้ช่วยเราอ๋อเขาเป็นตัวร้ายอยู่ตลอดเลย
แผนการของผมก็คือถ้าผมเป็น SABOTEUR ผมจะเล่นเป็นคนดีให้เขาจับทางไม่ได้คนจะต้องแบบสงสัยว่าเฮ้ยวัด เล่นดีว่ะเป็นคนดีแน่เลย ผมหลอกเขา
ไปดูเลยค่ะอีพี่วัดช่วยเขาต่อทางตลอดต่อทำไม
เทคนิคก็คือการเล่นละชนะเทคนิคอะไรเล่นแล้วแพ้คะเป็นโง่ค่ะ
อะไรกันครับเนี่ยอย่าไปเล่นอย่างนี้กับร้านบอร์ดเกมอื่นเขากระทืบตายนะครับ
คือทำตัวให้ธรรมชาติที่สุดให้กลมกลืนกับคนแคระคนอื่นแต่ก็กลมกลืนจริงๆจนเขาชนะไปเลย
SABOTEUR ไปไหนวะ
ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์นะฮะทำไมแบบที่พี่นันได้เป็นตัวดีเหมือนกับเราเพราะว่าเกมทั้งหมดที่ผ่านมาเราดูไม่ออกเลยว่าเขาเป็นคนดี
หน้าตา SABOTEUR มันดูอยู่แล้วว่าวันนี้ไม่ใช่วันของเขา มันเป็นวันของคนดี คนดีที่ทาปากสีดำอะไรเงี้ยค่ะ เมื่อกี้คนแคสนะรอบนี้ SABOTEUR เริ่มก่อน
เริ่ม
เลย
คุยกัน
เป็นหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นก็ให้ SABOTEUR เริ่มก่อนไปสิ
เกียร์บทใหม่แล้วทั้งหมดเริ่มใหม่หมด
โอเค
ให้เริ่มพี่เป้ย
กูก็ตกใจมันรู้ได้ไงกูเป็น SABOTEUR
พุ่งเข้าไป
แอบพุ่งไป
แปลกๆลงตรงกลางไม่ได้
ดูสิเช็คดิ
ไม่มีการดู ไปเนียน
ไปไหน
อะไรไม่รู้
ก็เลย
ลงนิดนึง
ผมดูเลย
เฮ้ยเปิดแบบอีกแล้วเหรอ
เขามาปิดตรงนี้
จ้ะ
ผมจะดูใบนี้เลย
แล้วลงไปเห็นมันสวยดี
น่าสนใจก็เลยเปิดมา
มันไม่ใช่ไงฉันรู้
อันนี้หินดำ
เห็นไหมล่ะบอกแล้วอย่าไปทางนั้น
ฉันว่าอันเนี้ยก็ไม่น่าใช้ทอง
ก็เลย
ปิดตรงนี้ไว้ก่อนดีกว่า
ไอสัตว์ซ้ายขวาเลย
แต่คนนั้นเรื่อง
ซ้ายขวาเลย
ผ่าน
ต้องให้หนึ่งใบคว่ำออกจากเกม
เนี่ย
นี่คุณวัดทำรายการบอร์ดเกมจริงไหมดูเลิกลัก
มีพิรุธนะเนี่ย
ลองแรกพี่นัท
นอนน้อยนอนน้อย
ไม่ได้เป็น SABOTEUR นะ
ไม่ได้เป็น
ให้มันสนุก
ก็เลย
ปิดอ้าว
น่าสนใจตอนนี้ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าไอ้ปลายทางเนี่ยโดนอุด
เฮ้ยระเบิดไป
แต่ไอ้ที่ขุดได้ก็คือไอ้ตรงเนี้ยเราต่อเลี้ยวออกมาหรือต่อเวิร์กนู้นอ้อมมาก็ได้อยู่
เอาใหม่
ใครมันสร้างงานวะเนี่ยปิดตรงนี้ไว้ก่อนดีกว่า
เห็นตาแล้วว่ามันชนะง่ายไปตาสองเลยอะอยาก ชนะยากๆหน่อย
ด้วยฝีมือเพื่อนเราเราไม่ได้สงสัยอะไรเลย เพราะว่าเพื่อนเป็นคนเหี้ยอยู่แล้ว มันเกิดขึ้นบ่อยๆ ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับไพ่เกิดขึ้นกับคนแก่บ้างกับเด็กบ้าง
เป้ยระเบิดเหมืองไป ไม่มีระเบิดวางตรงนี้ไปก่อนเผื่อมันลงไปได้
เปิดแมปดูหนึ่งใบ
ดูไปเลยอาจารย์นิก
ดูแต่ว่าดูเองนะไม่ต้องโชว์คนอื่นนะ
โชว์นี้แล้ว
โอ้โชว์ด้วยไอ้นี่เล่นกล้องเป็นไงเหลืองไหมเป็นไง
ยังไงสิ
ดำปิดเลยอีดอก
อันนี้ดำ
อันนี้ดำ
อันนี้เขาบอกว่า อันนี้ทอง อันนี้อะไรทอง
จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้ไม่ชัวร์เหมือนกันไม่ได้เปิด
อ้อมสมัยโกลบเลยมั้ง
อ้อมสุด
ต่อหัวข้างบนนู่นเอียงมานี่
อันนี้เหรอ
เออ
นี่เหรอ
ไม่ใช่โน่นโน่นโน่นข้างบนหัว
กลางเหรอ
โน่นโน่นหัวยอดนี่เลย เออ
เลี้ยว
แกวิ่งตรง
เพื่ออะไรวะ
เลี้ยวไว้อีกไง
ทำอะไรดีกว่าทิ้งการ์ด
เออพูดเยอะพูดเยอะอะไรไม่รู้เริ่มหาของนิดนึง
ตะเกียงพังเลยครับ
ผมเป็นคนดีผมบึ้มให้เลย
คนดีก็เราอ่ะ
อ๋อมาหาอุดดีเอแคร์ว่ะ
เขาอยากให้เกมจบไว
เออ
จะทำแว่นหล่นหายมันขดวนอยู่ตรงนี้
ไอ้เหี้ย
อุตส่าห์เอาออก
เพิ่งออกไปหยก
งั้นมึงไม่ต้องทำอะไร ครั้งหน้ามึงไม่ต้องทำ
ที่แกล้งไว้เอาออกไป
ช่วยเยแคร์หาแว่นซะหน่อย
ฉันรู้เลยว่าใครไอ้เป้ยไหลแมทแล้วนะวันนี้
เป้ย
หล่อนเป็นใช่ไหม
เป้ยมันเป็น
ไม่ได้เป็น
หล่อนเป็น
เห็นตุ้งติ้งซะขนาดนี้ใส่เป็นแน่นอน
เดี๋ยวนะตุ้งติ้งนี่คือหมายถึงว่าเป็น saboteur
ตุ๊ด
ทิ้งไปเถอะ
ทิ้งนะ
ทำอะไรไม่ได้เลย
ทิ้งอันนี้ผ่านไป
ทำอะไรไม่ได้เลย
ทิ้งไป
ยายตูน
อาจจะทำได้ทำได้
มาดิ
เอาเปิดดูหน่อยดูหน่อย
ได้ไหม
อันนี้เหรอ เอออันนี้ดีกว่าอีมิกตอแหล
เปิดดูไป
เฮ้ย
มันเป็นยังไง
ยังนึกไม่ออกอ่ะ ไม่ก่อน
นึกไม่ออกไม่รู้อะไร
สีดำสีดำ
อีเป้ยเสียมหักไป
อ่ะซ่อมหน่อยซ่อมหน่อย
ซ่อมใครซ่อมตัวเอง
มีอะไรก็พังไป ซ่อมได้
ดูทอง ดำใช่ไหม
ดำดำ
ดำ
ดำ
อันนี้ต้องทอง เปิดมาดูปั๊บ
ยังไง
เหลืองอาราม เลย
ขี้หรือเปล่า
แคร์อะไรนะ
ดับไฟ
เป็นอะไรเนี่ย
จำได้มันแกล้งกูหยอก
เจ๊แคร์มันชอบลงวนอะไรก็ไม่รู้
ไอ้ยังมีรถพังอ่ะ
แรงนะ
ยังมีรถพังก่อน
รถพังเปิดใจ
สองใบ พี่เอาดิ
มันไปไม่ได้
ไม่จริงจังเลย
จริงกัน
อีกแล้ว
แล้วแกล้งใครไม่ได้เลยไอ้ตรงโอ้โหไม่เอามันเลย
อันนี้นั่นนั่นนั่นอันนั้นน่ะ
โค้งเหรอ
เออ
นี่เหรอ
เออนั่นแหละ
โอ้ยยังจะช่วยเขาอีก
ได้ปะวะ
ได้
ได้
ไม่มีอะไรทำดู
ดู
ว่าดูกันมากบ้านนี้ตำรวจตอแหลเปล่า
ไม่ตอ
ไม่ตอแหล
ฟองตัวเองก่อนแล้วกัน
โอ้ย
นี่มันช่วยตัวเองเก่งนะ ยังไงต้องมายังไงต้องมาทางนี้
ไอ้แค่ประดับอีกแล้ว กูแพ้ก็ได้แต่กูรำคาญ
ไอ้เหี้ยสามรอบแม่
ถ้าจะแก้แค้นกับเราเนี่ยอย่ามาแก้แค้นเลยเพราะว่าเราอะมีไพ่ดีๆเหลือเยอะมากถ้าเราได้มีโอกาสได้เล่นเนี่ยเกมมันก็จะจบไว้ทำไมต้องมาแกล้งกันด้วย
แต่เยแคร์มันแกล้งนะทำไมก็ไม่รู้นัทก็ไม่รู้ว่านัทก็ต้องแกล้งมันกลับ
พี่นัทกับพี่เอแคร์ทะเลาะกันแบบนี้เป็นเรื่องปกติบางวันปาโจ๊กกันบ้างบางวันก็เอาเหรียญบาทกรีดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการล้อเล่นกันปกติ
ไม่คิดอะไรค่ะสองคนนั้นมันบ้าอยู่แล้วมันสติไม่ค่อยดีปล่อยเขาไปให้เขาเล่นกันสองคน
ตรงแล้วขุด
เข็นพัง
ไม่เป็นไรกูมีการแก้
ของพี่ซ่อมรถเข็นนะครับและใบจั่วใบสุดท้ายหมดเลยครับ
อ้าว
เล่นเท่าที่เหลือในมือ
อีดอกใครจะมาช่วยกูเดี๋ยวกูมีทางเหลือเต็มเลยยันนันไม่น่าแกล้งกูเลย
ผมทวนแป๊บนึงนะตอนนี้เล่นเท่าที่เหลือ
ไม่มีตะเกียง
ถ้า ทิ้งหนึ่งใบออกจากเกมยังไงก็ต้องทิ้งหนึ่งใบบนมือออกไปเสมอนะครับแต่แค่ไม่ได้จั่วคืนนะ
แก้ตัวเองก่อน
ไปแล้วเสร็จแล้วเนี่ย
ซ่อมตัวเองนะ
ซ่อม
เดี๋ยวตรง
ขึ้นมาทางโน้น
มาทางนี้นะ
เขาช่วยแล้วนั่นน่ะเขาช่วย
โอ้จิผายอ้อมไงถึงวะน่ะ
ไม่ถึงหรอกเนี่ย
ติดนี่หว่าทำอะไรไม่ได้ทิ้งไป
เอ้า
ดีโดนนี่ไงดับไฟอ่ะ
โดนดับไฟ
คุณดับผมอ่ะ
ก็โดนเหมือนกัน
มีไหม ไอ้ข้างอ่ะ
โอ้โห
เปิดไฟให้พี่ขัง
มันก็ไม่ช่วยหนู
มันระเบิดก่อนไง
ระเบิดมันหมดแล้ว
ไงเราไพ่ดีใช่ไหมล่ะระเบิด
แอร์
ไพ่ดีมากไพ่หนูเสร็จ
สัญญาก่อนว่าจะไม่แกล้งพี่แล้ว
มันแกล้งอะไรไม่ได้เราเหลือกันอยู่แค่นี้เราต้องช่วยกัน
ให้สัญญาก่อนว่าจะไม่แกล้งพี่แล้ว
ไม่แกล้งไม่แกล้งแล้วหนูไม่มีไพ่แกล้งแล้ว
ฉันเปิดไฟให้หล่อนได้
พี่นัทแกล้งว่ะเราก็ช่วยมันอย่างเงี้ย
ผ่านไปสองเธอไม่ได้ที่อะไรขึ้นมา
หาย
ไอ้ดอกมีไพ่เลียวแต่ทิ้งไปก่อน
เอาฮะ
รู้แล้ว
รู้
แซงออกชัดเจนนะมึงอ่ะ
เจ๊ป้อย
เกลียดคุณแล้วแม่
แซงออกชัดเจนหนูให้จอบไปอีกรอบได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เขามีจอบพังแล้วให้จอบพัง
พุ่งเลยพุ่งมาเลย ตรงมา
ตรงนี้เปล่า
ตรงมา
ไอ้ไปเต้
เท่ากับตอนเนี้ยเพิ่งหนึ่งเองนะ เพิ่งหนึ่งเองนะไอ้นี่ถ้าไปแล้วนี่เพิ่งหนึ่งเอง
1
อีก6
3ได้ของกูมี
แปะเข้าไป
แล้วต่อได้ด้วยนะเพราะเชื่อมันนี้ด้วย
ครับผม
เอแคร์มีอะไรดีๆเยอะมีไหม
ลง
นี่
จริงๆมีระเบิดด้วย
ระเบิดอันนี้ละฮาเลยนะมึง
ระเบิดเราก็ต้องเลี้ยวกันหรอ
ระเบิด
ระเบิดตลกเหรอ
ระเบิดไปไม่พอ
ระเบิดนี้ก็ได้ ก็จะเล่นตลก
อีดอก
แม่ง
ไอ้เหี้ย
เขาอุตส่าห์
ตลกยัง
ตลกชิบหายเลยไอ้เหี้ย
ไม่ได้หรอก
ทำอะไรไม่ได้แม่
มึงตอนนี้กูยังไม่รู้เลยใครเป็นคนดีบ้างเนี่ยกูตัดสดไปหมดแล้วเนี่ย
จริงนะว่ามันเล่นเพื่อให้คนดูตลกนึกออกปะตอนที่มันจะชนะแล้วอะทำให้มันพังอย่างเงี้ยก็มันก็น่าจะตลกดี
เทคนิคของเขานี่น่าสนใจมากคือเขาเล่นมั่วไอการเล่นมั่วของเขาเนี่ยน่าสนใจเพราะว่ามันจับทางไม่ได้เราไม่รู้ว่าเฮ้ยมึงมาไม้ไหนวะเฮ้ยมึงเป็นไงวะนี่กูว่ากูแบบคิดมาไปเยอะแล้วนะมันคิด beyond ไปกว่ากูอีก
ไม่มีใครเป็นคนดีเลยค่ะเป็นคนชั่วหมดก็ยังชั่วอยู่วันยังค่ำอีพวกชั่ว
งงไปหมด ไม่รู้ว่าใครเป็น saboteur ใครเป็นคนแคะใครเป็นอะไรลูก
อ่ะเป้ยครับว่าไงดี
ทำอะไรไม่ได้แน่
ทิ้งนะอ่ะ
ใช่ดูต่อตรงนี้ให้ได้ไหม
เยี่ยม
ตรงไปตรง
ที่ตรงไป นับก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7
เลี้ยวเลย
เลี้ยวเลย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 
และที่ขุดมาเจอนั่นคือ ก็เลยเปิดมา
มันไม่ใช่ไงฉันรู้
อันนี้หินดำ
เห็นไหมล่ะดำปิดเลยอีดอก
อันนี้ดำ
อันนี้ดำ
อันนี้เขาบอกว่า
อันนี้ทอง
อันนี้ทอง
จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ย
โอ้โห
ยังไง
เหลืองอารามเลย
ขี้หรือเปล่า ทอง กูไม่มีใครแกล้งเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
สรุปใครเป็น saboteur
กูอยากรู้คำเดียวใครเป็น saboteur
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาสรุปทีละอย่างนะคุณเจอทองดังนั้นคนแค้ชนะครับ ดังนั้นสารรูปมาเดี๋ยวนี้
สารภาพ
ครับใครเป็นคนแค้ครับเปิดการ์ดเลย
คนแค้
คนแค้ใครเป็น saboteur ครับ
เฮ้ยคนเดียว
แล้วก็พี่วัดครับ
อ๋อ แต่ทำตัวดี
สองรอบแล้วนะ
เอ้านั่นเขาไม่ใช่ saboteur
อันนี้เล่น
เดี๋ยวนะ
เล่นชั่ว
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวนะ
คือกูกำลังจะชั่วแล้วแต่กูเห็นอีกคนดีสองคนนี้ชั่วกว่ากู กูจะชั่วทำไม
เป็นคนดีดีกว่า
นี่คือ saboteur แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยคนดีเล่นกันหมดเลย saboteur ก็เลยไม่ทันทำความชั่วเลยครับ
เขาถึงได้บอกว่าในหมู่คนที่ประจนภัยอ่ะคนที่ควรตายคนแรกคือคนแก่ค่ะ คือ คนเจ็บเขายังต้องเอาไว้มึงเข้าใจใช่ไหมแต่คนแก่ทิ้งไว้กลางทางอีสัตว์อย่าเอามาอย่ามาแบก
คนดีวางทางตันนี่ saboteur ช่วยต่อทางนี่ งงฮะตั้งแต่เล่น SABOTEUR มาเนี่ยจบเกมอ่ะกูยังไม่รู้เลยใครแม่งเป็นพวกกูเนี่ย
นี่แหละ SABOTEUR ของเราสนุกสนานเฮฮาแล้ววันนี้ชัยชนะก็เป็นของคุณแพ้ทั้งสองตาเลยให้ฝากนิดนึงแล้วกันฝากผลงานนะครับผม
ฝากก็ติดตามพวกเราได้นะคะที่เพจใหม่ด้วยนะเพจหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา official นะคะแล้วก็ YouTube ช่องหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาค่ะ
แล้วก็วันนี้เรามีของที่ระลึกจากบอร์ดเกมไนท์ด้วย
อุ้ย
ให้หมดเลยเหรอ
จริงปะเนี่ยอ๋อ
อุ้ยเอาไปเล่นบ้านหิ้วหวี
อุ้ยเยอะมากเลยอ่ะ ขอบคุณสำหรับกล่องกระดาษทิชชู่ด้วยนะ
เอาไม่ได้เหรอ
เกม
ไม่มีเกมแล้ว
อันนี้เกมจริง
อันนี้ถ้าเล่นไม่เป็นก็คือ
เปิดดูในช่องของ TVmunk Official ได้เลย search how to play นี้นะครับ
หรือว่ามีแบบว่าไป train ไปสอนที่บ้าน
เฮ้ย เราทำงานที่นี่กันมาเกือบ7 ปี เคยได้แบบนี้ไหม
ไม่เคย
น้อยใจว่าตรง
น้อยใจอยู่
อ่ะก็ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ขอบคุณอย่างเป็นทางการอีกครับพี่พี่ฮิวหวีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอีกรอบขอบคุณค่ะ
ครั้งหน้าครั้งต่อไปบอร์ดเกมไนท์จะเล่นเกมอะไรฝากติดตามด้วยนะครับกับพวกเรารายการ
บอร์ดเกมไนท์
อย่าอย่าลืมนะครับบอร์ดเกม
บอร์ดเกม ไนท์
สนุกมากค่ะขอบคุณที่เชิญนัดมานะคะแบบว่าเพราะแล้วปกติก็คงไม่ได้เล่นอะไรแบบนี้แล้วพอได้มาลองเล่นคือสนุกมาก
รู้สึก happy แล้วก็สนุกมากเลยครับเพราะว่าที่นี่คือบรรยากาศแบบเป็นคนที่รักบอร์ดเกมจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้มาเล่นค่ะคือคนสมัยนี้เราอยู่ในโลกของไอทีแล้วก็จะหันไปเล่นเกมในโทรศัพท์มือถือซะส่วนใหญ่แล้วพอเนี่ยวันนี้มันเป็นการเปิดโลกให้แคร์พอสมควรที่ได้มีโอกาสมาเล่นบอร์ดเกมรู้สึกว่าการเล่นเกมที่มันเป็นเกมการ์ดแบบนี้มันได้มีการสานสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนเราได้มากกว่าการที่แบบแยกคนละบ้านแล้วไปนั่งเล่นอยู่ในจออะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้เนี่ยให้มาเล่นบอร์ดเกมกันเยอะๆค่ะเพราะว่ามันสนุกแล้วก็ได้ความสัมพันธ์กับเพื่อนเนี่ยมากขึ้นจริงๆค่ะ
ใช่วันนี้ก็มาเปิดโลกว่าอุ๊ยมันมีเกมแบบง่ายๆน่ารักแบบนี้เราจะได้ไปบอร์ดเกมที่อื่นที่มันมีผู้ชายแล้วเริ่มจุดเริ่มต้นของการหาผัวอีกครั้งได้
ใครที่รู้สึกว่าชอบสวมบทเป็นตัวละครตัวนู้นตัวนี้ตัวแนะนำนะคะการเล่นบอร์ดเกมก็ช่วยอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่เป็นคนมีจินตนาการสูงนะคะลองมาเปิดใจเล่นดูค่ะไม่เบื่อเลยถ้าเราเข้าใจกติกาง่ายมากๆนะคะถ้าเกิดเล่นไม่เป็นเข้าไปดูที่ทีวีมั้งค่ะง่ายๆเลย
ดีใจมากเลยที่วันนี้หิ้วหวีมาจริงๆเราก็เห็นอีกมุมนึงของหิ้วหวีว่าเขาก็เล่นบอร์ดเกมเหมือนกันซึ่งก่อนหน้านี้ไม่รู้เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะแล้วหวังว่าโอกาสหน้าเราจะมีอีกนะคะ
EP 6อ่ะผมบอกเลยผมมาล้างบาปผมมาล้างมลทิน EP เนี้ยผมแบบกลับมายิ่งใหญ่อ่ะ Light of the Kang Boy of the Planet อ่ะ
มึงลองเอาเรื่องนี้กลับไปเล่าให้แม่มึงฟังนะ